ครับ สวัสดีครับสำหรับโครงการวิจัยของผมนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการพยากรณ์การเกิดคลื่นพายุซัดฝั่ง ในเมืองพื้นที่ชายฝั่งนะครับ ในโครงการวิจัยนี้นะครับก็จะ มีความร่วมมือกันของหลายหน่วยงานนะครับ ก็คือหน่วยงานแรกเป็นภาควิชาภูมิศาสตร์คณะอักษรศาสตร์จุฬานะครับหน่วยงานที่สองก็คือคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หน่วยงานที่สามนะครับก็คือ จิสด้าและเรามีพันธมิตรทางวิชาการจากต่างประเทศก็คือมหาวิทยาลัยชูโอะประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยโครงการนี้เนี่ยเรา สิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราจะใช้แบบจำลองทางด้านอุตุนิยมวิทยาเนี่ยในการสร้างพายุขึ้นมานะครับโดยพายุที่เราสนใจจะศึกษาเนี่ยก็คือพายุปาบึก นะครับแล้วก็พื้นที่ที่เราศึกษาเนี่ยก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็นครศรีธรรมราช โดยที่แบบจำลองตัวนี้นะครับก็จะสร้างพายุขึ้นมานะครับแล้วก็จะเอาผลลัพธ์เนี่ยไปใช้ต่อในแบบจำลองสมุทรศาสตร์เพื่อจำลองคลื่นที่เกิดขึ้นและความสูงของคลื่นที่ซัดเข้าสู่ชายฝั่งดังนั้นเนี่ยผลลัพธ์เราก็จะได้เป็นความสูงของคลื่นณตำแหน่งต่างๆรวมถึงพื้นที่ที่ เกิดน้ำท่วมบริเวณชายฝั่งจากพายุด้วยนะครับโดยที่ผลลัพธ์จากแบบจำลองตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไปตรวจสอบความถูกต้องกับ ข้อมูลที่ได้จากเทคโนโลยีการสำรวจอวกาศก็คือพวกภาพดาวเทียมนะครับรวมถึงเรื่องของข้อมูลทางตะกอนเพื่อตรวจสอบว่าแบบจำลองของเราเนี่ยมีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายของงานของเราเนี่ยเราก็จะได้เป็นฐานข้อมูลของคลื่นพายุซัดฝั่งก็คือความสูงของคลื่นณตำแหน่งต่างๆนะครับในพื้นที่ศึกษาของเรารวมถึงสามารถระบุพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดพายุซัดฝั่งแล้วก็พื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมชายฝั่งด้วยนะครับโดยที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานในระดับท้องถิ่นเนี่ยนะครับเช่น สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของพื้นที่เนี่ยเขาก็จะสามารถนำเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปวางแผนป้องกันรับมือรวมถึงแผนอพยพได้ในอนาคตครับ